โอเคครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง PT Chanel กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมา บอกเกี่ยวกับกล้อง Ausek AT-Q37C นะครับว่า ผมใช้ไมค์ตัวไหนนะครับแล้วก็ใช้ตัวแปลงอะไร ในการทำคลิปกับเจ้าเวฟ125คันนี้นะครับว่าผมใช้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าผมใช้ตัวไหนกันบ้างโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็นี่จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้ในการถ่ายทำคลิปกับเวฟ125คันนี้นะครับ แล้วก็หมวกที่ผมใช้นะครับ RD Random สีเขียวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกล้องกันนะครับก็คือ กล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้อง Ausek AT-Q37C นะครับ นี่นะครับ ที่ผมใช้ถ่ายทำคลิป หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับคุณภาพก็ประมาณนี้เลยนะครับ กล้องตัวนี้อยู่ที่ราคาประมาณ 1,600 บาทนะครับใน Shopee หรือข้างนอกอาจจะถูกกว่าก็แล้วแต่สถานที่ขายด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่อง การต่อไมค์นะครับก็คือ ผมใช้ไมค์ใช้กล้องตัวนี้กับตัวแปลงไมค์ตัวนี้นะครับก็ เขาก็มีคลิปสอนทำนะครับแต่ผมก็ไม่อยากทำครับขี้เกียจนั่นเองนะครับก็ เลยซื้อมาครับราคา250แล้วก็ไมค์ตัวนี้ นะครับ ผมซื้อมาจากของผมประมาณ300 บาท ก็จะมีสวิตช์นะครับปรับได้2โหมดนะครับก็คือ มีคาเมล่ากับสมาร์ทโฟนนะครับก็จะเปิดเป็นคาเมล่านะครับในการถ่าย แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูยี่ห้อไมค์นะครับว่าเป็นยี่ห้อไหน ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับกล้องที่ผมซื้อมาใช้ไมค์นะครับตัวนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยตัวนี้ประมาณ300 บาทนะครับตัวนี้ก็ซื้อมาจากของผมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม จะมาสอนเรื่องการใช้ ระบบกล้องนะครับเวลาต่อไมค์นอก เวลาใช้ตัวนี้ต่อกับไมค์กล้องนะครับ แล้วก็ไมค์ตัวนี้ ก็คือเดี๋ยวผมจะสอนเลยนะครับว่ามันใช้ยังไง ขั้นแรกนะครับทุกคนเปิดกล้องขึ้นมาครับ จะได้หน้าตาประมาณนี้ <coughs> โอเคครับแล้วก็ทุกคนก็จะไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ กดปุ่มตรงนี้นะครับโอเคนะครับค้างไว้ แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะกดประมาณนี้เลยครับ กดไปที่รูปเฟืองนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ทุกคนก็จะเข้ามาที่หน้าต่างตรงนี้นะครับ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณอันหน้าต่างนี้นะครับก็เราไล่ลงไปข้างล่าง
หน้า
โอเคครับทุกคนก็จะเห็นคำว่าเสียงวิดีโอนะครับ ก็ให้กดเข้าไป กดปุ่มโอเคนะครับ เข้าไป ก็คือจะมี2ตัวเลือกนะครับ คือปิดกับเปิดนะครับ ให้ทุกคนเปิดนะครับ โอเคครับ หลังจากเปิดตัวนี้เสร็จเราก็มากดตรงนี้นะครับ คำว่าโหมด กด1ครั้งนะครับ ก็จะกลับมาหน้าแรกนะครับ ทุกคน ก็ให้กดคำว่าโหมดอีกครั้งหนึ่งให้มาตรงรูปเฟืองนะครับ โอเคครับ แล้วคนจะเห็นลูกศรตรงนี้นะครับ กดด้านล่าง โอเคครับ ทุกคนก็จะเห็นคำว่าไมโครโฟนนอกนะครับ ก็ให้กดคำว่าโอเคอีกครั้งนะครับ โอเคครับ อันที่2ตรงนี้ก็จะให้ทุกคนกดคำว่าปิดเอาไว้นะครับ พอกดคำว่าปิดเสร็จแล้วทุกคนก็กดโอเค ทีนี้เราก็จะกลับไปหน้าหลักนะครับ ก็คือกดตรงคำว่าโหมดอีกครั้งให้มาอยู่ตรงรูปเครื่องหมายกลับนะครับ แล้วก็กดโอเค ตอนนี้ก็อยู่หน้าปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่าไมค์นอกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ กับตัว แปลงไมค์ตัวนี้นะครับ กับไมค์ตัวนี้ โดยใช้เจ้ากล้องตัวนี้ถ่ายนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ
โอเคครับ วันนี้ก็จะมาทดสอบเสียงท่อ Akrapovic ของ Ninja 300 ใส่ GR 200 นะครับ <laughs> ที่ทรมานมาก
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ต่อตัวแปลงไมค์กับสายไมค์เข้าแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราถ่ายรอบข้างกันนะครับ
หนุ่มน้ำมันก๊าซอยู่ไหน
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็น GR 200R ของเรานะครับ คือตอนนี้ผมได้ต่อไมค์แล้วนะครับ ก็ฟังกันดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง นี่ก็อยู่กับเจ้าของ GR นะครับ คุณภาพเสียงก็โอเคครับประมาณนี้ กับเจ้ากล้อง Ausek AT-Q37C นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเวฟ125ของเรานะครับว่า มันเป็นยังไงบ้าง มันหล่อเท่แค่ไหนนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะพาเดินรอบคันเลยนะครับ โอเคครับ ก็เสียงกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับทุกคนก็เมื่อกี้ก็จะเป็นคลิปเสียงจากเจ้ากล้องตัวนี้เลยนะครับ ก็ที่ต่อกับสายแปลงไมค์ตัวนี้นะครับ250ตัวนี้250ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนของเรานะครับ300 บาทนะครับประมาณ300ที่ผมซื้อมา แล้วทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี2โหมดนี้นะครับ ก็คือผมจะตั้งไว้ที่แคมเมรานะครับ ในการถ่าย โดยใช้กล้อง Ausek AT-Q37C ก็คุณภาพเสียงวิดีโอก็ตามในคลิปนั้นเลยนะครับ ก็เสียงประมาณนี้กับราคาประมาณเท่านี้นะครับ <coughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ